งคัก
ขอให้
ยารอนเชอรี่เปิดเข้ามาโอ้โหจังหวะสะบัดตรงนี้
พี่ โอน
เหมือนได้ขึ้นเดี่ยวๆด้วยแต่ว่าพลาดไปเองนะครับจังหวะเปิดเข้ามาของเควินเลดา
หายติดโควิด กินผักเยอะๆกิน
ถือว่าเราเกือบไปเหมือนกันนะครับดูฟรีคิก
เออ
วิตามินซีสูง
ที่เขาเปิดอัดเลยครับโอ้โหตกหัว
<laughs>
แล้วก็ให้ย่า
ด้วยความแรงของลูกมันอาจจะบังคับยากไปหน่อยนะครับ
ตุ๋ย บ๊อบบี้ ย่า
โอ้โห
เออ
ให้หายไวๆนะ
เพื่อนเปิดมา
โอ
คะปู่
รัวๆแบบ ได้
ขอบคุณค่
สาธุ
เปรียบที่ทางบอลนะครับ
ะ
สาธุ ขอบคุณด้วยปะโถ
โดนแต่ก็ ไปต่อไม่ได้มาตรงนี้ครับแก้มา
เก่งคักแท้ <laughs> เก่งคักเก่งคัก
เสียจะแกะลุยครับสุภโชคแต่
ขอให้
เออ
ว่าบดินทร์ได้ต่อแล้วเปลี่ยนเลยครับ
ย่
มาขวาที่เนบดินทร์
าหายติดโควิด
ธีรพัฒน์พุ่มจันทร์
อืม
สุขภาพแข็งแรง
อ้วนน่ะ
นอนพัก
วีระเทพป้อมพันธ์
โอ้นอนพัก <laughs>
แล้วก็ให้หายเย็น
นี่กฤษดากาแมนนะครับ
ให้ รถหายไวๆนะคะ
ต่อวางน้ำหนักปล่อยเล่นกับทางเอกนิษฐ์แล้ว
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมเว
แกะดูไปอยู่ครับนฤบดินทร์จี้เข้าหาแทง
้ยขอบคุณพร้อม
แล้วก็ให้
เออ
ทะลุแล้วสุพนัทหักกลับมาโอ้โหมันย้อนครับ
ย่าหายไวๆนอนพักกินผัก
ไม่มีใครเข้าแล้วเลียดาสุดท้าย
กิน
อือหือ
ไม่เสียบอลครับ
กินอะไร
ได้ฟาวไป
กินเนี่ย
นฤบดินทร์นะครับก็พยายามจะเข้าไปกดดันเพื่อที่จะไปเอาบอลนะครับ
กินผักสุขภาพแข็งแรง
แต่จังหวะโจมตีของไทยเกือบอีก
เหมือนอาหมวย
นั่น
ครั้งนะครับ
เห็นไหมท้องเล็ก
<laughs>
ไปขาวเลยดูครับแทงช่องมา
ก็เคยกินผักอยู่เลย แต่ย่าไม่กินอะไรเลย
แล้วเปิดตัดกลับมาโอ้โหแปลว่าไม่ครบเครื่องนะ
เออ
ย่าก็กินผัก
ครับมีบดินทร์ที่วิ่งโฉบเข้ามา
ย่าก็กินก้าง
ตัดมาอีกทีนึงครับ
ยาย
สุรินามก็ถึงหน้าประตูไทยเหมือนกันดักไว้ได้ครับกฤษดากาแมน
ก็ไม่กินก้าง
<laughs>
ยายก็กิน ข้าวปุ้น
<laughs>